นี่คือต้นงวงช้างนะครับ ต้นงวงช้างนะครับ จะเอาไปต้ม ดื่มน้ำเพื่อถอนพิษในร่างกายได้เป็นอย่างดีเยี่ยมครับ ต้นงวงช้างนะครับผม นะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังต้มอยู่นะครับ ต้นงวงช้างนะครับ ต้นงวงช้างต้มใส่ใบหม่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ อาจจะร้อนนิดนึงครับ นะครับ ต้นงวงช้างต้มใส่ใบหม่อน นะครับ ในนี้มีใบหม่อน แล้วก็ เดี๋ยวเอา ให้คนให้ดูครับ นะครับ มีใบหม่อน แล้วก็ตะไคร้นะครับในต้นงวงช้างครับที่ผมตัดมานะครับ แล้วก็ใบมะกรูดผมใส่ รวมกันนะครับ นี่ครับ ใบหม่อน แล้วก็ต้นงวงช้างนะครับผมนะครับนี่ครับ สมุนไพรงวงช้างนะครับ ถอนพิษในร่างกายยิ่งช่วงนี้ มีโรคภัยแปลกๆเข้ามาในบ้านเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นโรค ไข้อะไรมาลาเรียไข้ป่าอะไรนะครับที่เป็นข่าวนะครับผม ก็ต้มทาน ไม่เสียหายครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอนครับ